สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเอาจักรยานพับมา DIY นะครับ เพื่อให้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกับคันนี้ได้บ้างนะครับ เบื้องต้นคันนี้มาก็เป็นล้อ 12 นิ้วหน้าหลังนะครับ แล้วก็โครงตัวนี้พับได้นะครับ เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาพับให้ดูนะครับ เมื่อพับแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็คิดว่าเราจะใส่มอเตอร์นะครับ หน้าหลัง มอเตอร์หลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ แล้วก็ชุดหน้าจะใส่เป็นโช้คอัพนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบเดิม แล้วก็จะทำสีใหม่นะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามชมกันนะครับ ว่าเสร็จแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับ หรือน่าใช้แค่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ